สวัสดีครับเพื่อนๆ ไอ้พวกนี้เพิ่งจับขึ้นมาใหม่นะครับ ชุดก่อนก่อนขายหมดแล้วนะครับ อันนี้ไก่8 เดือนนะครับ นี่ครับ 125 26ครับ อันนี้เพิ่งจับมาเมื่อวาน พวกนี้เขาจองไว้แล้วครับ นี่2ตัวนี้
83จองหมดเลย
นี่กำลังทำเนื้อทำตัวนะครับ ไก่8 เดือน นี่ครับไอตัวนี้กำลังจะ เอาไปออก2อันนะครับ ตัวนี้แข็งแล้วนะครับกำลังทำเนื้อทำตัวเลี้ยงออก2อันนะครับ นี่ครับ ไอชุดพี่ไอชุดดูถ้าใครเคยติดตามผมจะเคยเห็นนะครับไอชุดดูนั่นหมดแล้วครับ เตะเที่ยวเดียวขายเลยครับ แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวทำเนื้อทำตัวครับแต่คิดว่าน่าจะไม่พลาดครับ
หอมยัง
อันนี้สีแวกออกมาตัวเดียวสีสา นี่ไอตัวนี้สีเหมือนพ่อเป๊ะเลยครับพิมพ์เดียวกันเลย
พี่ฝนยิ้ม
ฮะ เออฝนยิ้ม เอาไง
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรวะเฮีย
ดูน้ำเชื่อดูอะไรเนี่ยยิบเลยนะ
ไปดูผ้าอะไรมาปิดหัวซุ่มไว้ก่อนปะ พรมมันอะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็ใครสนใจผมก็ฝาก กดลิงก์ไลน์ลิงก์ Facebook ด้วยนะครับเข้าไปดูที่หน้าช่องผมได้เลยนะครับ ใครชอบยังไงก็ติดต่อมาได้ครับ